สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Gadget Review นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา review นะครับเป็น Tablet Phone อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า MID Mobile E9 นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับมันก็มี จุดเด่นของมันนะครับ ก็คือมันเป็น tablet super multifunction เลย ก็คืออะไร ที่ tablet ทำได้โทรศัพท์ทำได้รุ่นนี้ทำได้หมดครับ เพราะว่าสำหรับตัว MID Mobile E9 เนี่ยผมขอเรียกว่า E9 แล้วกันสั้นๆเนี่ย มันมีทั้ง ใส่ซิมได้นะครับ ก็คือทั้งซิมได้ไม่พอคือใส่ได้ 2 ซิมด้วยนะครับ ทั้ง 3G แล้วก็ GSM นะครับ พร้อมทั้งรองรับซิมทุกตัวนะครับ อย่างซิมทุกเครือข่ายไม่ว่าจะเป็น TOT AIS dtac True ใช้ได้หมดเลย GSM ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังมี GPS ด้วยนะครับ คือเราสามารถไปใช้เป็นเครื่องนำทางได้นะครับ จับสัญญาณก็เร็วด้วยนะครับ แล้วก็มี กล้องด้วยนะฮะ กล้องมีกล้องไม่พอมี 2 กล้องด้วย ก็คือมีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ กล้องหน้าก็ความละเอียดประมาณ เว็บแคมกล้องหลังก็ความละเอียดประมาณ 2 ล้านพิกเซลนะครับ มีแฟลชด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ มันยัง สามารถที่จะดู TV นะครับ ผ่านเสาอากาศนะครับ หมายความว่า เรา ดู TV แบบโทรทัศน์ทั่วไปได้ครับ โอเค มีบลูทูธ มี Wi-Fi 3G ครบถ้วนนะครับ โอเค ก็เปิดกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ไม่เสียเวลา ด้านในก็จะมีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็นี่ครับ จะมีแมนนวลนะครับ เป็นภาษา จีนและอังกฤษนะครับ ก็สามารถดูนี้ได้ แล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับ ที่ชาร์จ หัวก็เหมือนของ iPad iPhone เลย น่าจะใช้กันได้ แล้วก็จะมี Small Talk มาให้นะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็น ใบรับประกันนะครับ ก็จะมีตรงนี้มาให้ด้วย ต่อมานะครับ เรามาดูที่ตัวเครื่องเลยดีกว่า เท่าที่ผมทดสอบเล่นมาหลายวันนะฮะ ก็คือเราทำการเล่นจริงๆเลยนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ย ครั้งแรกที่เห็นผมบอกว่า มันหนักนะครับ เพราะว่า ผมลองถือดูแล้วน้ำหนักมันจะค่อนข้าง ประมาณอยู่ที่ประมาณครึ่งโลนะครับ ประมาณ500กรัมนะครับ ที่หนักเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของ body นะครับ อย่างด้านข้างของตัว E9 เนี่ยเขาจะเป็นโลหะหมดเลย น่าเป็นโลหะที่ค่อนข้างหนักด้วย เป็นเหล็กเลยครับ เนี่ยจะขอ นะครับ แต่ก็ข้อดีมันก็คือมันค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากๆนะครับ โอเค มาดูปุ่มกันดีกว่านะฮะ ทางด้าน เริ่มจากทางด้านบนเลยครับ ก็จะมีปุ่มปรับ volume เสียงนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ขอบเปล่าๆ ตรงนี้จะมี เสานะครับ อากาศเอาไว้ดู TV นะครับ ตรงนี้เป็นเสาอากาศ นี่ฮะ ดู TV ได้นะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็น Slot เอาไว้ sync เข้าคอมพิวเตอร์หรือว่าจะเป็นที่ชาร์จนะครับ ตัวนี้จะเป็น 5 โวลต์ มาดูทางด้านนี้นะครับ ก็เรียบหมดเลยนะครับ ไม่มีอะไร ด้านบนนะครับ ก็จะมี ช่องเสียบหูฟังนะครับ ขนาด 3.5 มิล นะครับ ส่วนทางด้านขวาสุด ตรงนี้บนขวาสุดก็จะเป็น ปุ่ม power นะครับ เข้ามาที่เครื่องเลยนะครับ สำหรับตัว E9 นะครับ แรกมาเนี่ย interface ก็ ถ้ามาจากที่โรงงานก็จะเป็นตัว Launcher ที่ ค่อนข้างที่จะช้านะครับ ผมก็ทำการลง Launcher ใหม่ อันนี้ก็ใช้เป็นตัว Launcher Pro ก็ทำให้เครื่อง สัมผัสได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราไปเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นนะครับ แน่นอนมันช้ากว่า อย่างที่เห็นก็มีการลงแอปต่างๆมากมายนะครับ โอเค มาดูสเปคกันครับว่าสเปคของเจ้าตัวนี้เป็นไงบ้างนะครับ หลักๆนะครับ CPU ตัวนี้จะเป็น CPU MTK นะครับ รุ่น 6573 นะครับ มีความเร็วที่ 650 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ จะมี อีก 400 ทำหน้าที่เป็น ประมวลผลทางด้านกราฟิกนะครับ ก็อาจจะเล่นเกม3มิติได้ค่อนข้างพอใช้ได้นะครับ ถึงค่อนข้างดีก็คือ ถ้าเทียบกับ tablet ที่ ราคาถูกลงมาก็คือดีกว่า iRobot นะครับ ทั้ง iMap แล้วก็ WM8650 ครับ แล้วก็ Android ที่ใช้นะครับเป็นรุ่น Android 2.3.6 นะครับ ผมจะให้ดูนะฮะ ผมลืมบอกไปนะครับ ปุ่ม Control ปุ่ม Android เนี่ยจะอยู่ทางฝั่งนี้จะเป็นแบบทัชระบบสัมผัสหมดเลย ก็ใช้งานค่อนข้างง่าย เมนูก็เป็นภาษาไทยสมบูรณ์แบบนะครับ นี่นะครับรุ่นเวอร์ชัน Android 2.3.6 นะฮะ แล้วก็ เรื่องของ RAM นะครับกับ Storage ข้างในเนี่ย ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าจุด อ่อนของมันก็คือ RAM มันค่อนข้างน้อย Storage ไม่ใช่พูดถึง RAM เนี่ย5 5ก็คือ 512 เมกส่วน Storage เนี่ยจะมีอยู่แค่ 256 เมกนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน้อยมากๆ ซึ่งเป็น internal memory เอาไว้ลงโปรแกรม หมายความว่าทุกท่านจะลงโปรแกรมได้ 256 เมกนะครับ และถ้าต้องการลงโปรแกรมเพิ่มต้องมีการโอนถ่ายจาก internal เข้าไปสู่ SD card นะครับ ก็จะสามารถลงโปรแกรมได้เรื่อยๆ อย่างที่ผมลงเนี่ยก็ลงได้เยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่าเวลาจะเก็บข้อมูลเราต้องเสียบ SD card เท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มี SD card ก็ไม่สามารถเก็บข้อมูลได้ นะครับ ข้อมูลทั่วๆไปที่เราใช้นะครับ เพราะว่าหน่วยความจำมันน้อยมาก นะ โอเค แล้วก็เรื่องของหน้าจอนะครับ ก็จะเป็น หน้าจอ Capacitive Multi Touch Screen นะครับ ก็คือลื่นๆนะครับ แล้วก็จะสัมผัสได้เป็น Multi Touch 5 จุด นะครับ กล้องอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีกล้องด้วยด้านหลังนะครับ มีแฟลชด้วยนะครับ ลำโพงอยู่ตรงนี้ซึ่งเสียงดังมากๆ เดี๋ยวในช่วงของการ test review การใช้งานก็จะได้ test ให้ดูกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกล้องหน้านะครับที่เห็น แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าอยู่นานมากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ได้ประมาณ ก็ เนี่ยผมมาใช้มาทั้งวันเนี่ยใช้โทรต้องหลายครั้งเนี่ยก็ยังเหลือแบตอยู่เท่านี้นะครับ ประมาณเป็น10ชั่วโมงเลยนะครับ ก็ยังอยู่ได้ โอเค ด้านในก็จะมี เนี่ยครับเป็นแบตเตอรี่ข้างในนะครับ แล้วก็จะใส่ซิมได้2ซิม ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบ TF card นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเอาไว้ใส่ซิมนะครับ เป็น dual SIM ที่เห็นนะครับ มีใส่ได้2 Slot นี้เป็นลำโพง โอเค ก็ สำหรับ review ใน part แรกนะครับ ก็คือเกี่ยวกับ Hardware ก็ผมก็ขอจบการ review ถึงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อใน part 2ก็คือเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ติดตาม GadgetDoor ได้ครับทางเว็บไซต์ GadgetDoor แล้วก็ทางแฟนเพจด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมการ review นี้นะครับ สวัสดีครับ